ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสับแชมป์ของเรานะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Marvel กันอีกแล้วนะครับผมสงกรานต์ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมได้ไปเที่ยวอะไรกันมาไหมนะฮะส่วนผมก็อยู่บ้านนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเล่นเกมอยู่บ้านนะฮะโอเคนะครับผมวันนี้นะครับก็ซีซั่น2นะครับรอบที่แล้วเราก็ได้ดู gameplay Emma forst ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับจะมาทำรีวิวนะครับผมตัวละครนี้กันแบบจริงๆจังๆกันเลยนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยนะครับเล่นยังไง skill อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มี combo พื้นฐานยังไงนะครับผม ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูก รวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือ รวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ การเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ 500 และติดนั้นต้องใช้เงินถึง 170 บาท แต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่ 134 บาทเท่านั้น ถูกกว่าถึง 20%รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หาง่ายสุดๆ โอ้โห ทั้งถูกและดีขนาดนี้ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ เจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคครับสำหรับ Emma forst นะครับผมแน่นอนฮะนางอยู่ใน Type Vanguard นะครับผมหรือว่าสายแทงนั่นเองนะครับความยากอยู่ระดับ 3 ดาวนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้ยากมากและก็ไม่ได้ง่ายมากในการเล่นนะครับผมการเล่นของนางนี่ก็น่าจะสนุกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ skill นะครับผมแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเล่น Emma forst กันในวิดีโอนี้กันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay practice range กันก่อนเลยนะครับผม โอเคนะครับผมมาเราอยู่ใน practice range กันแล้วนะครับผมสำหรับ Emma forst นะครับผม เราเริ่มกันด้วยการโจมตีธรรมดาของ Emma forst เลยนะครับการโจมตีธรรมดา Emma forst นะครับผมคือการคลิกซ้ายแบบนี้นะครับผมจะเป็นการยิง beam แบบนี้นะฮะซึ่งก็จะมีกระสุน 70 นะครับผมรู้จักซ้ายล่างได้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งจะเห็นว่าตรงกลางจอนะครับจะมีตัวเลขที่เพิ่มนะครับตามระยะเวลาที่เราโจมตีไปแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวการนี้นะครับผมก็คือ damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม ง่ายๆเลยคือยิ่งเลขตรงกลางเยอะนะครับ damage ที่เราจีก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่คือการโจมตีธรรมดานะครับผม skill ต่อไปนะครับเป็น skill คลิกขวานะครับ skill คลิกขวานะครับจะเป็นการปล่อยโล่นะครับผมเพื่อที่จะป้องกันศัตรูนะครับผมที่โจมตีเข้ามานะครับผมซึ่งโล่ Emma forst นี้นะครับผมก็จะเดินทะลุได้เนอะนะครับผมยิงทะลุได้นะครับผมศัตรูยิงทะลุไม่ได้ครับแต่ว่าเดินทะลุได้นะครับโล่ Emma forst นี้นะครับสามารถกด F นะครับเพื่อดึงกลับมาได้นะครับผมหรือว่าเมื่อผ่านไป 3 วินาทีนะครับผม ทางขวาล่างนะครับเราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเรียกออกมาใหม่ได้เลยนะครับเหมือนทางฝั่งของโล่อิซูเมนนะครับแต่ว่าจะมี cooldown นะครับระหว่างโล่เนี่ยค่อนข้างที่จะนานนิดนึงครับคือ3วินาทีจะไม่สามารถเรียกออกมารัวๆได้นั่นเองนะครับผม อีกเทคนิคนึงนะครับที่ทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับผมคือเราสามารถที่จะกดคลิกขวาค้างแบบนี้นะครับผมระยะที่มันออกไปเนี่ยจะออกไปไกลมากนะครับผมทุกคนเห็นไหมนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะ reset มันกลับมาได้ครับโดยการมองกำแพงนะครับผม หรือมองพื้นเนี้ยหายไหมมองพื้นนะครับจะเป็นการดึงกำแพงกลับมานะครับว่าสมมุติว่าเราอยากจะ แบบตั้งเราอยากจะตั้งแถวๆนี้นะครับแล้วเราแบบเราเลยแบบอุ้ยเลยนะครับดึงกลับมาอย่างนี้เราก็วางใหม่ได้แบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเผื่อใครไม่ทราบเนอะการที่เราตั้งแบบนี้นะครับผมกำแพงเรามันยังจะไม่ทำงานนะหมายความว่าเนี่ยถ้าเราตั้งแบบนี้แล้วเดินนะครับผมศัตรูยังสามารถยิงเราได้อยู่นะครับผมโล่เรายังไม่ทำงานนะครับเราต้องปล่อยก่อนนะครับผมกำแพงถึงจะเริ่มทำงานนั่นเองนะครับผม โอเคครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill E นะครับผม skill E นะครับเป็นCrystal Spear ไหมผมจำชื่อไม่ผิด
Some uninvited guests.
มันชื่อว่า ไม่ใช่ครับ Psychic Spear นะครับผมก็คือเมื่อเรากด E นะครับผมโดนศัตรูนะครับ มันทำการดึงเพชรออกมาแบบนี้นะครับผมซึ่งเพชรอันนี้นะครับผมจะเปรียบเสมือนกับจิตใจหรือว่า สภาพจิตใจของศัตรูนะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะโจมตีเพชรนะครับเพื่อที่จะทำ damage กับเจ้าของร่างหลักได้ด้วยแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เนี่ยเป็น damage ที่เอาไว้ฆ่าแทงได้ดีมากนะครับผมหรือถ้าแบบว่าตัวแถวหลังแบบนี้นะครับผมยิงแบบนี้นะครับเรายิงให้มันเส้นเดียวตรงเส้นตรงแบบยิงเพชรพร้อมกับยิงศัตรูแบบทะลุกันได้เลยนะครับผมจะทำให้ damage เนี่ยมันกระเบิ้ลไปเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับ damage แรงมากๆนะครับทุกคนนะครับสำหรับ skill E นะครับผม
You were beneath me.
ซึ่งแน่นอนนะครับผมมันไว้ใช้กับตัวแทงนะฮะก็จะ damage แบบเยอะมากๆนะครับผม E อย่างนี้นะครับแล้วก็ยิงแบบนี้นะครับผม เห็นไหมยิงเป็นตัวแทงนะครับผม นี่ครับเห็นไหม damage โคตรแรงนะครับผมถ้าเรายิงแบบกับตัวแทงอะไรแบบนี้นะครับผม เป็น skill ที่เหมือนทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนอะนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ
Some uninvited guests.
โอเคครับผม skill ตัวต่อไปนะครับจะเป็น skill Shift นั่นเองนะครับผม skill Shift เนี่ยมันจะทำให้ Emma forst นะครับผมเปลี่ยนเป็นร่าง diamond นะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับ cooldown ก่อนแล้วกันนะครับ skill Shift นะครับเป็นร่าง diamond นะครับเมื่อกดใช้นะครับ Emma forst จะกลายเป็นร่าง diamond แบบนี้เลยนะครับซึ่งทำให้ skill เปลี่ยนไปนะครับผม skill E นะครับกับ skill คลิกขวานะครับผมจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ skill แรกของร่าง diamond นะครับคือ skill E นะครับผม Emma forst ทำการ dash ไปข้างหน้าแล้วก็จับศัตรูทุ่มแบบนี้นะครับผมซึ่งระยะ dash เนี่ยก็จะประมาณ 5 เมตรนะครับผมประมาณ 5 เมตรนะครับซึ่ง damage จะเห็นว่าไม่ได้แรงเลยนะครับ skill จับทุ่มนะฮะ แบบนี้นะครับผม ซึ่ง cooldown skill จับทุ่มเนี่ยผมว่ามันจะประมาณ 3 วิหรือเปล่าผมจะไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิด cooldown ก่อนนะฮะ จับทุ่มปุ๊บตึ้มประมาณ 5 วินาทีนะครับผมเราก็สามารถที่จะ skill คลิกขวานะครับเป็น skill เตะนะฮะ นี่ครับซึ่ง damage หลักของเรานะครับมันจะมาจาก skill เตะนั่นเองนะครับ skill เตะใน cooldown ประมาณ 2 วินาทีนะครับผมแบบนี้ skill เตะนะครับผมมันจะมี damage เตะทีนึงนะครับแล้วก็มี damage กระแทกกำแพงอีกทีนึงนะครับซึ่ง damage ที่แรงจริงๆนะครับจะมาจากการกระแทกกำแพงนั่นเองนะครับผม นี่ครับแบบนี้เลยนะครับประมาณ200 damage ได้ครับไม่ถึงหรอกมัน100 150นะครับตัวเลขผมไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่ามันแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Emma forst นะ แล้วก็ ultimate ของ Emma forst ครับผมก็คือการทำ damage เป็น AOE นะครับผมแล้วก็ stun ศัตรูทุกคนนะครับที่อยู่ในระยะนะครับผม นี่จะเห็นว่าหลอดเพชรบนหัวนะครับเมื่อเต็มนะครับผมศัตรูนะจะทำการถูกบังคับให้เดินมาหาเรานะฮะ นี่คือ ultimate นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็น ultimate ที่แบบว่าทำลาย teamfight ได้ดีมากนะครับผมและที่สำคัญนะครับเวลาศัตรูโดน ultimate เรานะครับศัตรูจะไม่สามารถที่จะใช้ ultimate สวนได้นะครับฉะนั้นนะฮะการปล่อย ulti อันนี้นะครับผมก็คือปล่อยใส่ support ศัตรูนะครับผมศัตรู support ศัตรูจะกด ulti สวนเราไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมีโล่นะครับก็สามารถที่จะกัน ulti เราได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเล่น Emma forst นะครับทุกคนการเล่น Emma forst นะครับผมเวลาเราใช้คลิกซ้ายแบบนี้นะฮะ ผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไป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 นะครับผม ให้ถึง100ถึง90กว่านะครับผม90กว่ายิงไปเรื่อยๆครับเวลาถึง100แล้วใช่ไหมครับสมมุติว่าผมอยากจะแปลงร่างนะครับก็แปลงได้เลยครับหลอดตรงกลางจะไม่ลดตอนอยู่ในร่างเพชรนะครับผม หลอดตรงกลางจะไม่ลดนะครับผมเราสามารถที่จะแปลงไปร่างเพชรเนี่ยแล้วก็กลับมาร่างธรรมดาแล้วก็จีต่อได้ damage 100ต่อได้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น trick เล็กน้อยนะครับผมในการที่จะแบบว่า damage ต่อเนื่องได้นะครับผมก็คือจีให้ได้สูงที่สุดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลายเป็นร่างเพชรนะครับทำ damage ในร่างเพชรต่อนะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็น combo เล็กน้อยนะครับผมแล้วซึ่ง combo ของ Emma forst เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าตัวที่เราจับนะฮะตัวที่เรากระทืบเนี่ยจะเป็นใครนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมถ้าเราจัดการกับลูน่าสโนว์นะครับผมถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปแล้วไปชิดกับนางได้นะครับเราก็ทำการต่อยหนึ่งที E ต่อยอีก2ทีแล้วก็เตะทีเดียวก็ตายแล้วนะครับต่อยหนึ่งทีที่ขวาแล้วต่อยหนึ่งทีจับคอแล้วก็เตะตายเลยครับ นี่ครับ แค่นี้เลยครับตายเลยฮะนะครับสำหรับเลือด275นะครับผม แต่ถ้าเราจับไปจับปุ๊บต่อย2ทีเตะแบบนี้ก็ตายเช่นกันนะครับแต่ว่าแบบนี้นะครับมันจะพอมีเวลาให้เขาแบบกด ulti สวนเราได้นะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่มี ulti นะครับยังไงลูน่าก็สวนเราไม่ทันนะครับผม และที่สำคัญเลยคือตัวเรานะครับผมเป็น แบบตอนอยู่ในร่างเพชรจะไม่สามารถโดน stun ได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย combo นี้นะครับถ้าเขาฮิวสู้ไม่ทันนะครับยังไง support ก็ตายนะครับผม แบบนี้เลยนะครับสำหรับเลือด275นะแต่ว่าถ้าเลือด300นะครับอย่างพวกแบบ Black Panther อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะชอบจับ Black Panther นะครับผมเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะมาลวงเพื่อน่ารำคาญนะครับจับมานะครับ ถ้าแบบนี้มันจะไม่ตายนะครับหรือเลือดหน่อยนึงนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนเรานะครับจะช่วยทำ damage นะครับผมหรือไม่เราก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ต่อยก่อนหนึ่งทีนะครับ จับเนี่ยทุ่มแล้วก็เตะแบบนี้ก็ได้ครับผมตายเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันจะมี combo ที่มันทำได้ยากมากในเกมนะครับแต่ว่าถ้าทำได้รอบหนึ่งผมบอกเลยว่าฟินสุดๆไปเลยนะครับผมก็คือการใช้คริสตัลนะครับผมมาเสริม damage นั่นเองนะครับผม กด E นะครับผมแล้วก็ shift นะครับแปลงร่างนะครับแล้วก็ต่อยหนึ่งทีจับทุ่มแล้วก็ต่อยหนึ่งทีแล้วก็เตะนะครับผม โดย step เนี่ยมันจะเพิ่มจากการ shift เข้ามานะฮะ
You deserved that, dear.
อันนี้เนี่ยมันจะทำยากมากๆนะครับในเกมจริงเพราะว่ามันแทบจะไม่มีใครแบบยืนนิ่งให้เราทำอยู่แล้วนะครับผม
Mind crush!
นี่ทอเกือบตายเลยนะครับถ้าเราเสริม damage ไปสักอีกหนึ่งหมัดเนี่ยตายนะครับผม ซึ่งหลักในการเล่น Emma Forst นะครับผมก็คือการ จี่ตัวแท้งนะครับเพื่อเก็บ stat นะครับ skill E ใส่ตัวแท้งแบบนี้นะครับผมเพื่อเก็บ stat แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่ออยู่ในระยะนะครับที่สามารถที่จะไปล้วงคอ support หรือว่า DPS ศัตรูได้นะครับก็ ไม่ต้องกลัวครับกด E นะครับแล้วก็แปลงร่างเข้าไปเลยครับ
Just another broken toy.
ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของการแบบรักษาตัวเองให้รอดแล้วนะครับเพราะว่าตัวนางเนี่ยตอนอยู่ในร่างเพชรนะครับจะไม่มี skill เอาตัวรอดอะไรเลยนะครับมีแค่ damage ลดลงนะครับผมแต่ว่าโลเลอร์เนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องที่จะเนี่ยไม่ต้องงกนะครับเวลาที่จะแบบว่า
Exquisite!
เนี่ยปุ๊บปุ๊บเข้าไป combo หนึ่งทีแล้วนะครับแบบ combo หนึ่งทีแล้วเขาไม่ตายนะครับก็แค่กลับร่างเก่านะครับแล้วก็รอ cooldown 15 วินะครับผมเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม
How embarrassing.
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่านะครับว่า Emma Forst เป็นยังไงนะครับผมไปลุยกันเลยฮะ
The higher the pressure,
โอเคครับ
the more dazzling the diamond.
เกือบนะเกือบไปนะครับเกือบไม่ได้เล่นนะครับผมตอนนี้ถ้าใครอยากจะเล่นฝึกเล่น Emma Forst ก็ต้องแบบเร็วหน่อยนะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเขาอยากจะเล่นนะฮะแล้วเราก็น่าจะแพ้นะครับผมไม่มี support นะ What the fuck โอเคฮะโอ้ขอบคุณมากครับผมที่ support นะครับขอบคุณครับนะฮะ โอเคครับมา Emma Frost นะครับเราต้องไม่ ทำให้เพื่อนผิดหวังนะฮะ
Money can't buy happiness,
เราแย่งเขาเล่นนะครับถ้า เราเล่นไม่ดีเขาโดนเขาด่าแน่นอนนะครับผม
but I can afford
เกมนี้นะฮะ
everything else.
ครับ มารุยกัน
30 seconds before you attack.
เลยนะฮะ Emma Frost นะครับผม มีการพูดถึง buff ของ Rocket Raccoon เล็กน้อยนะครับผม Rocket Raccoon นะครับตอนนี้นะถ้ายิงแบบไอ้ลูกบอลเนี่ยมันไปกระแทกโดนเพื่อนนะครับเพื่อนจะได้เลือดเพิ่มขึ้นเยอะนะครับผม
Battle starts in 5, 4, 3,
โอเคมาครับ
2, 1.
ลุย
All you need to do is capture the mission area. Got it?
ใช่ตอนนี้ projectile ของ Rocket Raccoon มันดีขึ้นนะครับผม projectile คลิกขวามันดีขึ้นนะ โอเคครับมาโอ้มาเร็วจังวะ โอเคครับเราเข้ามา ทอเข้ามานะครับเราก็จี่ไม้ไปก่อนครับ damage แรงอยู่นะครับทอหายไปครึ่งหลอดนะฮะ
Looks like the mission area.
แล้ว skill E เรา cooldown มันเร็วมากนะครับทุกคนใช้แบบบ่อยๆเลยก็ได้นะครับวินอมเราเข้าไปจะรอดไหมเนี่ย หลังเราโดน Iron Fist มานะครับแต่ Iron Fist ตายไปแล้วนะฮะ
Exquisite!
โอเคทอเข้ามานะครับ โอ้ทอเกือบตายนะครับผมโอเคถอยก่อนฮะกลับมาเงาก่อนครับ โอเค Mental Domination นะครับโอ้โดนดันนะฮะ ไม่ทันนะวะเมื่อกี้นะฮะ เอาเพื่อนเรานี่หว่าไอ้แค่นี้นะ Black Panther มาล้วงหลังนะครับเรามาช่วยเพื่อนเราข้างหลังนะครับ support เราจะตายเอานะฮะโอเคครับ โอเค Rocket เราเปิด ulti ให้นะครับเข้าได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะฮะจังหวะนี้นะครับ โอเค damage เรา boost นะครับตอนนี้ damage boost นะ โอเคสวยครับ ulti ไปเลยแล้วครับผมเพราะเจมมัน ulti นะฮะ ทอไปไหนทอไปนี่ก่อนเลยโอเคสวยครับ
Now that's why
โอเคเราได้ point นะฮะเจฟเข้าข้างหลังนะเมื่อกี้นะครับแต่เจฟไปฆ่าเพื่อนเรานะครับผม เดี๋ยว Black Panther นะถ้ามันเข้ามาอีกรอบผมจะคว้าคอมันนะครับผม
Throw a gala in our honor.
โอเคครับ ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ
You might
อันฟิตด้านบนนะครับผม
here.
E ครับโหเลือดเราหายไปก่อนนะครับผม
Fine, but thank you.
โอเคจับตัวได้ไอเมลบ้านี่ครับตายกำแพงตายครับผม โอเคโอเคเวนอมข้างหลังเข้าลูน่านะครับโอเคลูน่าเต้นแล้วสวยครับ ดีนะถือว่าบังคับลูน่า ulti ได้กับว่า เราน่าจะโดนเรียบร้อยฮะ โอเคนันฟิตนะครับเตะอัดกำแพงตายคู่ครับสวยครับผม ช็อตนี้โคตรเท่นะครับ แล้วก็มาจี เอมานะครับจี จีโอเคสวยครับเจ็บตายวู้เกมโคตรมันเลยว่ะนะครับเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากนะทุกคน Emma Frost เนี่ยผมบอกเลยยิมหายโลกีตายเลยฮะ
You captured more than half of
เหมือนโล่มันกันไม่ได้นะครับ
Keep going.
โอเคสวยครับ It should have been me <laughs> โอเคครับผมเกมนี้ใช้ได้ครับเกมนี้
I found one of them.
โอเคทอนเปิด ulti นะครับผมโอ้ผมกด E ผมกด E จาก panic เลยนะครับเมื่อกี้ มานี่ทอ
Next time, just leave it to me.
โอเคสวย ครับ damage เพื่อนตามดีนะครับผมเมื่อกี้ ผมเข้าไปล้วงทอให้เนอะนะครับ
Usually you have to lead a target. Not with this arrow.
โอเคถอยก่อนครับมีอันฟิตวิ่งมาข้างบนนะเมื่อกี้มันผมเห็นปะหางตาอยู่เมื่อกี้นะครับ นั่นเพื่อนข้างหลังนะครับ โอเคครับ อันฟิตนั่งตะไปอยู่ข้างบนนะแต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีแทงเข้ามานะครับ อ้าวชิบหาย โอเค
I suppose that helped.
โอ้ยโอ้ยรักกันดีรักกันดีรักกันดีโอ้โอ้มาจากไหนเนี่ย
Your mind is mine.
ตุ้มระเบิดนะครับผม damage อย่างแรงนี่
Exquisite.
โอเคตายหมดครับสวยเลย โอเคสวยครับผม วู้ สุดยอดเลยฮะ Support ดีครับเกมนี้ support เล่นเก่งมากครับเกมนี้ครับผมตายยากโคตรๆเลยนะครับผมถ้ามี support คอยแบบอุดอยู่ข้างหลังให้นะครับ
All you need to do is capture the mission area.
<laughs> ยัง ปั่น ช่องแช
Got it?
ทยังปั่นเลยนะครับผมโอเคมา ตั้งใจเล่นกันนะครับผม
All the 10 realms and much beyond would lie easily within Niflheim's borders.
โอเคอุ้ยวิดีโอนะครับผมเกมนี้ ผมน่าจะเล่นยากขึ้นนะเพราะตัวมันแบบเข้าถึงวิดีโอยากนะครับ
We've been targeted by Your mind is mine!
โอเคครับ relocate โล่ใหม่นะฮะทอเข้ามานะครับผม
I suppose that helps.
เนี่ยจีให้ถึงจะถึง100ก่อนนะครับเราก็
Capture now.
เข้าไปซัดได้เลยครับ โอเคถอยก่อนครับเพื่อเรา no โอ้ยเวนอมนั่นไปนะเวนอมเมื่อกี้ เดี๋ยวไปช่วยข้างหลังครับทอมาเปี้ยวข้างหลังเราเกินนะฮะโอเคสวยครับ
Capture the mission area!
Rocket Rocket โอ้ยเฮ้ยไม่โดนกำแพงนะเมื่อกี้
I was fine, but thank you.
โอเครูดมาก่อนครับ mental โอเค สวยครับ Rocket ulti สวนนะเมื่อกี้สวยฮะโอเค จีเจฟไล่จีเจฟก่อนครับ โอเคครับสวย support มันหนีไปนะครับ โอ้ชิปหายแล้วมันเอาตัวมาแก้ทางผมนะ
Control C!
โอ้มันสองตัวฆ่าแท้งเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับผม
Already forgotten.
ฝั่งตรงข้ามมันสองตัวฆ่าแท้งเลยนะครับทั้งไอออนฟิตทั้งวูล์ฟเวอรีนเลยนะฮะผมเป็นปัญหาเกินไง ผมมันเป็น โอ้ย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  เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะทอมันแรงแล้วนะ
I suppose that helps. Exquisite!
โอเคโอ้ตายครับตายสวยสวยสวย
Leave it to me.
ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับผมชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ ตายรอบแรกนะครับผมเกิดใหม่ได้อยู่โอเค รู้สึกเลยเมื่อกี้แบบเดินเข้าไปลึกนะครับแล้ววูล์ฟเวอรีนมาอยู่ข้างหน้าผมนะครับชิบหายแล้วนะฮะ ดูครับเพื่อ
You've captured more than half of the mission area.
หนูเราเข้ามา ใกล้เมื่อกี้อีกสิ
Keep going.
Rocket เราเข้ามาใกล้เมื่อกี้อีกสิ เจอแน่เข้ามาใกล้เมื่อกี้อีกนะครับ เจ้ามาตีผมจะมาอีกรอบนะ
Can you guys hear me? Holy shit.
ชิบหายวูล์ฟเวอรีน
That was fine.
โอเค เฮ้ยทอเข้าซ้ายทอเข้าซ้ายเพื่อน ว้า <laughs> กินเพื่อนเอาอะไรวะ the fuck the fuck มาจากไหนวะ
This deserves your attention.
โอ้อะไรวูลีนวะโคตรคลั่งอ่ะไอ้วูลีนตัวนี้มันโคตรคลั่งเลย มานี่จะหมุนไปไหนล่ะ จะหมุนไปไหนจะหมุนไปไหน
We'll have to keep fighting until we have a winner.
GG ครับผม โอ้โห damage เดือดมากนะครับผม ตัวมันโคตรเก่งนะครับทุกคนตอนนี้นะ damage เกือบเท่า damage ที่ผมรับอะเกมนี้นะครับผม
Victory!
มันแทบจะไม่ได้เป็นเทคอยู่แล้วนะ Emma Frost เนี่ยมันแทบจะเป็นแบบ fighter แบบ bruiser อะไรอย่างนั้นแล้วนะครับผม โอ้โหสุดจัดเลยนะครับสำหรับ Emma Frost นะครับผมโอเคนะครับผมตัวละครนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Emma Frost นะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะคิดเห็นยังไงนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้านขั้นเทพนะครับผมบริการเติมเงินเติมใจนะครับต้องร้านขั้นเทพนะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย